สวัสดีครับ สืบเนื่องจากกรณีที่ผมโพสต์ไปเมื่อวานนะครับ ก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบะพาคุณแม่ไปรับการรักษาที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลปลายพระยา แต่ว่าเขาเนี่ยขับรถไปปิดท้ายรถพยาบาลที่กำลังจะต้องขนส่งผู้ป่วยอาการหนักไปรับการรักษายังโรงพยาบาลกระบี่ทำให้เกิดความล่าช้าขึ้นในการขนส่งผู้ป่วย และสุดท้ายผู้ป่วยรายนั้นเนี่ยเสียชีวิตลงนะครับ ผู้ชายคนนี้ยังได้มีการต่อว่าแล้วก็ทะเลาะกับเจ้าหน้าที่พยาบาลด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาวิเคราะห์เชิงจิตวิทยาว่าเพราะเหตุใดผู้ชายคนนั้นเขาถึงแสดงพฤติกรรมแบบนั้นออกไป และที่สำคัญนะครับ เราทุกคนหากตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ก็มีโอกาสที่จะแสดงพฤติกรรมแบบนั้นออกไปได้เหมือนกัน เราจะมีวิธีอะไรไหมที่จะรู้เท่าทันตัวเองไม่ให้ทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแบบนั้นออกไป วันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวัน เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ผมขออัปเดตสถานการณ์ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ไป ทราบข้อมูลเพิ่มเติมมาจากแหล่งข่าวนะครับ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ในช่องหลายคนเลยทีเดียวนะครับ เริ่มอย่างนี้ก่อนนะครับว่าผู้ป่วยที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับเขาได้ไปถึงโรงพยาบาลกระบี่นะครับ แต่ว่า เห็นว่ากว่าจะได้ขนขึ้นรถพยาบาลเนี่ยก็ล่าช้าไปหลายนาทีอยู่พอสมควรนะครับ บางคนบอกว่า 15 นาที บางคนบอกว่า 5 นาทีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่เขาไปถึงโรงพยาบาลกระบี่แล้วก็ได้รับการสวนหัวใจ แต่ปรากฏว่าเวลาสวนหัวใจเข้าไปเนี่ย เขาไปเจอว่ามีหลอดเลือดที่เป็นหลอดเลือดหลักของหัวใจเนี่ยมันตันแบบ 100% นะครับ หลอดเลือดที่ว่ามีชื่อว่า left main coronary artery นะครับ อันนี้ ต้องบอกว่ามันเป็นฝันร้ายของหมอหัวใจทุกคน ถ้าเกิดว่าสวนหัวใจเข้าไปแล้วเจอเส้นนี้ตัน 100% นะครับ มันแก้ไขได้ยากมากแล้วโอกาสรอดเนี่ยก็มีไม่มาก บางกรณีจะต้องผ่าตัดเปิดหน้าอกเข้าไปแก้ไขโดยด่วนเดี๋ยวนั้นเลยถึงจะมีโอกาสแก้ไขได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นหลอดเลือดหลักที่เลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจส่วนใหญ่นะครับ ดังนั้นถ้ามันตันแบบ 100% กล้ามเนื้อหัวใจส่วนใหญ่นั้นก็จะขาดเลือดแล้วก็ทำงานไม่ได้ ในกรณีนี้ต้องบอกว่า มันอาจจะมีความหนักของสถานการณ์มากอยู่แล้วที่ไม่ว่าจะไปทันหรือไม่ทันโอกาสการเสียชีวิตก็สูงอยู่ดี อย่างไรก็ตามครับการที่จะไปได้เร็วเนี่ยก็จะทำให้หมอเขามีเวลาเพิ่มมากขึ้นในการที่จะจัดการกับสิ่งที่มันไปอุดตันอยู่ที่หลอดเลือดอันนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยกรณีนี้ก็จะปฏิเสธด้านความผิดของบุคคลที่ไปปิดท้ายรถพยาบาลไม่ได้เลยนะครับ เขาก็ผิดตรงๆจริงๆนั่นแหละครับนะฮะ ทีนี้ ก็มีคนให้ความเห็นมาว่า แล้วการจอดรถปิดแบบนั้นเนี่ย ถ้ายังไงเราเข้าไปแล้วเอา รถพยาบาลเลื่อนไปข้างหน้าแล้วเอาคนเข้าไปไม่ได้เหรอ ก็ต้องบอกว่าตรงนั้นมันเป็นทางลาดครับการที่รถพยาบาลขยับขึ้นหน้าไปมันจะลาดมากขึ้นการขนส่งผู้ป่วยเนี่ยทำไม่ได้นะครับแล้วก็มีคนคอมเมนต์มาว่า แบบนี้เนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าการที่มีรถกระบะมาจอดท้ายโดยที่เขาไม่ยอมเลื่อนเนี่ยมันผิดอยู่แล้วแต่ เราคิดบ้างไหมว่าโรงพยาบาลเนี่ยควรจะต้องแก้ไขปัญหาสถานการณ์นี้ก็คือควรจะต้องมีที่จอดรถที่มันใหญ่กว่านี้มีที่ส่งผู้ป่วยที่มันใหญ่กว่านี้หรือว่าบางกรณีเนี่ยควรจะต้องมีมาตรการที่จัดการดีกว่านี้ อันนี้ผมเห็นใจเจ้าหน้าที่พยาบาลมากเลยนะครับที่ต้องมาคอยตอบคำถามพวกนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ง่ายนะครับอีกอย่างหนึ่งการที่จะพัฒนาส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลมันใช้งบประมาณ ถ้าคุณติดตามข่าวนะครับคุณจะทราบดีเลยนะครับว่าขณะนี้หลายโรงพยาบาล กำลังเป็นหนี้อยู่ นะครับการเงินเนี่ยติดลบ แล้วการที่จะเอาเงินส่วนหนึ่งมาพัฒนาบางส่วนของโรงพยาบาลหรือแม้กระทั่งซื้ออุปกรณ์จำเป็นเนี่ยบางทีเงินยังไม่มีเลย นะครับมันก็เลยเป็นปัญหาใหญ่ซึ่งตรงนี้ผมต้องบอกว่าผมไม่ทราบงบการเงินของโรงพยาบาลปลายพระยานะว่ามีปัญหาตรงนี้ไหมนะครับ แต่โรงพยาบาลหลายที่มันมีปัญหาผมก็ อนุโลมว่ามันอาจจะเป็นกรณีนี้ก็ได้นะครับหรือจริงๆอาจจะมีงบอยู่ก็ได้แต่ว่าก็คงจะต้องไปดูว่าการจัดสรรงบมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องของที่จอดรถหน้าห้องฉุกเฉินมันเหมาะสมแค่ไหนอันนี้ก็ต้องไปสอบถามทางผู้บริหารของโรงพยาบาลนะครับ ส่วนว่าถ้ามีประเด็นว่าเกิดแบบนี้ขึ้นมาเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับบางคนก็บอกไปว่าเฮ้ยอย่างนั้นก็ขึ้นไปบนรถกระบะถอยรถเองไม่ได้เหรอหรือว่าเอารถชนกระบะไปเลยแล้วค่อยไปจัดการทีหลังนะครับก็อันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับผมคิดว่าทำแบบไหนมันก็ไม่ถือว่าผิดในกรณีนั้นนะครับเพราะว่าเราจะต้องพยายามส่งคนไข้ ไปถึงอีกโรงพยาบาลหนึ่งให้เร็วที่สุดนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะทีนี้ เรื่องราวของผู้ชายคนนี้ นะเขาทำไมถึงทำพฤติกรรมแบบนั้นออกไปนะครับ การที่เรามาห้องฉุกเฉินเราจะมีความตกใจอยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับญาติของเราในที่นี้คือแม่ของเขานะครับตกใจอยู่แล้วนะ แล้วพอตกใจมากๆเราก็ต้องการที่จะ ทำให้สิ่งที่เรากำลังตกใจอยู่เนี่ยดีขึ้นอย่าง เร็วและทันตา นะครับ ซึ่งการที่คิดแบบนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะทุกคนก็คิดแบบนั้นนะครับ อัปเดตอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ชายคนนี้เขาทำงานที่ CP Food นะครับแล้วทาง CP Food หรือ CPF เนี่ยเขาก็ได้ออกแถลงการให้ผู้ชายคนนี้ออกไปแล้วนะครับเพราะว่าพฤติกรรมที่เขาแสดงนั้นมันไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่เป็นไปตามสิ่งที่ทาง CP Food เนี่ยเขาต้องการที่จะให้ พนักงานของเขามีพฤติกรรม แบบนั้นนะครับเขาก็จัดการให้ออกนะฮะ เรื่องการฟ้องร้องก็คงจะมีต่อไปแน่นอนนะครับส่วนจะผิดไม่ผิดอะไรนั้นเป็นเรื่องของกฎหมายนะครับ ทีนี้ กลับมาที่ผู้ชายคนนี้นะการที่เขาตกใจการที่เขาอยากจะควบคุมสถานการณ์การที่เขาอยากจะให้แม่เขาดีขึ้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิด มันเป็นอย่างนี้กันทุกคนนั่นแหละครับนะผมก็เป็นถ้าแม่ผมป่วยขนาดนั้นผมก็เป็นนะฮะ แต่ เราจะต้องมีการควบคุมอารมณ์จิตใจให้ดีขึ้นนะครับโดยทั่วไป คนธรรมดา ก็จะมีการคุยกับเจ้าหน้าที่พยาบาล นะครับประเมินดูว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดมาให้เราฟังเนี่ยมันมีเหตุผลไหมถ้าพยาบาลเขาประเมินแล้วเล่าให้เราฟังเราเข้าใจมีเหตุผลแม่เราไม่ด่วนนะเราก็จะใจเย็นลงเราก็จะทำตามปกติ แต่ถ้าเกิดว่า เราไม่ใจเย็นนะ เรามีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับอาจจะเป็นปัญหาที่ที่ทำงานอาจจะเป็นปัญหาที่บ้านหรืออาจจะอะไรสักอย่างก็ได้ที่ทำให้เราเครียดแล้วเราไม่ยอมฟังความคิดเห็นของคนอื่นแบบนี้เราก็อาจจะแสดงพฤติกรรมแบบก้าวร้าว ออกไปก็ได้ และอีกกรณีหนึ่งก็คือ กรณีที่คล้ายๆกับโรคโรคหนึ่งที่ผมจะพูดให้ฟังต่อไปนี้นะครับก็คือโรคที่เรียกว่า โรคกตัญญูเฉียบพลัน นะครับ อันนี้อาจจะไม่เข้าเกณฑ์อย่างนั้นสักทีเดียวนะครับแต่ว่ามันคล้ายมากโรคกตัญญูเฉียบพลันคืออะไร มันคือการที่ คนคนหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกผิดว่าตัวเองไม่ได้ดูแล ผู้ป่วยดีเพียงพอแล้วพอถึงเขาป่วยเนี่ยเราก็รีบเข้ามาแล้วพยายามที่จะควบคุมสถานการณ์เนื่องจากเรารู้สึกผิดอยู่ในใจอยู่แล้วเราต้องพยายามผลักความรู้สึกผิดนี้ออกไปให้เร็วที่สุดโดยโยนไปให้คนอื่นในที่นี้ก็คือเจ้าหน้าที่พยาบาลบอกว่าให้ทำเต็มที่ให้ทำเดี๋ยวนี้ให้เร็วที่สุดแม่ฉันจะต้องมาคนแรกจะต้องได้รับการรักษาเดี๋ยวนี้ นะครับและเขาก็อยากจะควบคุมสถานการณ์ นะครับต้องเป็นคนที่ควบคุมเขาจะไม่สามารถปล่อยวางได้ นะฮะนี่ก็จะเป็นแบบนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็มักจะเกิดพฤติกรรมต่างๆเช่น เดี๋ยวจะฟ้องเลยนะ ทำงานแบบนี้หรือไม่ก็ทะเลาะเบาะแว้งนะครับมันจะคล้ายๆแบบนี้ นะผู้ชายคนนี้ก็น่าจะมีแนวคิด1ใน2อย่างที่ผมว่าไปนี่แหละอาจจะมีความเครียดเป็นพื้นฐานอยู่แล้วทำให้ตัวเขาเองเนี่ย ตรรกะมันหายไปแล้วก็ไม่ฟังเหตุผลต่างๆนะครับหรืออันที่2กรณีที่อาจจะคล้ายๆกับโรคกตัญญูเฉียบพลันนี่แหละ ที่ทำให้เขาแสดงพฤติกรรมแบบนั้นออกไปโดยที่ไม่ฟังหรือมันอาจจะเป็นทั้งสองอย่างปะปนกันไปก็ได้ อย่างไรก็ตามครับ ไม่ว่าจะเพราะอะไรในการแสดง พฤติกรรมแบบนั้นออกไป มันก็จะมีผล สืบเนื่องตามมาแบบนี้นะครับ แล้วผลแบบนี้ต้องบอกเลยนะครับมันไม่ได้อยู่แค่ระยะสั้นมันอยู่ระยะยาวมากถ้าต่อไปมีคนที่เขาจะจ้างผู้ชายคนนี้เขาก็ต้องคิดหนักแล้วว่าเฮ้ยคนนี้เคยทำแบบนี้มานี่นา โอเคไหมที่เราจะจ้างเขาเขาก็จะมีปัญหาตามมาแน่นอนนะครับอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะทั้งปัญหากฎหมายซึ่งจะต้องไปสู้กันและเขาก็จะต้องไปหาทนายมาในการสู้เขาก็ต้องเสียเงินค่าทนายอีกถ้าเขาต้องการทนายที่ดีและสู้ให้เขาแบบถึงพริกถึงขิงอันนั้นก็ ราคาแรงพอสมควรนะครับแล้วมันก็ไม่ได้จบแบบไวด้วยมันจะลากยาวกว่าจะจบนะครับเรื่องพวกนี้นะฮะแถมยังต้องมาแบกรับความรู้สึกผิดที่ตัวเองมีส่วนทำให้คนคนหนึ่งเสียชีวิตอีกต่างหากนะครับนั่นก็คือปัญหา ผมจะมาขอเข้าเรื่องโรคกตัญญูเฉียบพลันให้ทุกคนฟัง นะครับ ว่ามันคืออะไรจริงๆกันแน่แล้วสถานการณ์มันเป็นแบบไหนเราจะรู้ทันตัวเองยังไงได้บ้างนะครับ โรคกตัญญูเฉียบพลันเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่โรคหรอกมันเป็นสิ่งที่หมอหลายคนเนี่ยเรียกกันแล้วทุกคนเข้าใจตรงกันหมดเลยโดยที่ไม่ต้องนัดหมายซึ่งกันและกันพวกเราเข้าใจเลยเพราะว่าทุกคนที่เป็นหมอแล้วเคยทำงานนะครับเคยเจอภาวะนี้กันมาทั้งนั้นเลย เหตุการณ์มันจะเป็นแบบนี้ มีผู้ป่วย คนหนึ่งนะครับ อยู่ในภาวะสุดท้ายของชีวิตนอนโรงพยาบาลมานานแล้วแต่ช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายของชีวิต ทางญาติครอบครัวก็จะพยายามติดต่อกันไปหลายๆคนแล้วก็จะมีคนคนหนึ่ง ที่โผล่มาคนสุดท้ายเลย นะครับก่อนหน้านี้มีพี่น้องญาติดูแลอย่างดีนะครับแล้วคนนี้มาทีหลังแต่มาทีหลังจะเสียงดังที่สุดนะครับทำไมหมอไม่ทำอย่างนั้นทำไมหมอไม่ทำอย่างนี้ไอ้นี่ไม่ใช่ภาวะสุดท้ายหมอพูดในแง่ลบเนี่ยหมอพูดไม่ดีนี่หว่า หมอพูดไม่ให้ความหวังเลย หมอต้องทำเต็มที่สิช่วยให้เต็มที่ นะครับไม่งั้นย้ายโรงพยาบาลไม่งั้นฟ้องผอ.ไม่งั้นจะแจ้งกับสื่อ นะครับก็จะเสียงดังแบบนี้นะฮะและอยากจะให้ทำอะไรทุกอย่างเร็วๆ หมอต้องทำทุกวิถีทางให้เขารอด เราจะปล่อยไปไม่ได้ นะครับ ถึงแม้ว่าคนคนนั้นที่เป็นคนไข้เนี่ยบางทีนะฮะอาจจะอยู่ในภาวะสุดท้ายที่มันจะไปแล้วอ่ะ เขาบอกไม่ได้ต้องปั๊มหัวใจเอากลับขึ้นมาให้ได้ใส่ท่อช่วยหายใจเป็นอะไรก็ไม่รู้ต้องทำให้ดีกลับมาได้ เนี่ยคือโรคกตัญญูเฉียบพลัน ก่อนหน้านี้คนเหล่านี้ไม่เคยดูแลคนไข้เลยแม้แต่น้อยหรืออาจจะดูแลนานๆที และส่วนมากนะครับมักจะอยู่ไกลมีเหตุผลที่ทำให้เขาไม่มาดูแลหรือมาดูแลไม่ได้เช่นติดงานมีครอบครัวนะครับต้องไปทำงานที่ไกลๆนะฮะแล้วในเวลาภาวะปกติก็ไม่ค่อยได้สนใจผู้ป่วยหรอกอาจจะนานๆมีโทรหรือว่ามีส่งเมสเสจมาบ้างแค่นั้นเองนะครับ เขาก็เลยรู้สึกว่าสถานการณ์แบบนี้เขารู้สึกผิด นะครับ ก็คล้ายกับผู้ชายคนเมื่อกี้ รู้สึกผิดในใจ แล้วเราจะเอาความรู้สึกผิดนี้ออกมาจากใจได้ยังไง ก็จะต้องผลักภาระความผิดนี้ไปให้คนอื่นๆนะครับ ใครที่มองว่าผู้ป่วยรายนี้เป็นผู้ป่วยระยะสุดท้าย เขาก็จะไม่เห็นด้วย ถึงแม้ว่าครอบครัวที่หลายคนเนี่ยดูแลผู้ป่วยคนนี้มาตั้งแต่แรกเขาจะเห็นเลยว่าค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆ หมอก็พยายามทำแล้วสุดท้ายเนี่ยมัน ไม่มีอะไรที่จะทำได้แล้ว ดังนั้นทางครอบครัวบางทีเขาก็ตกลงว่าเนี่ยอาจจะต้องปล่อยไปนะ แล้วอย่างนั้นเราควรจะต้องติดต่อญาติทุกคนแล้วบังเอิญคนนี้ผุดขึ้นมา แล้วก็บอกเฮ้ยพวกคุณทำอะไรกัน มันยังมีทางรอดทำไมพวกคุณคิดลบในขนาดนี้ คนคนนี้ เขาไม่เคยเห็นเลยว่าผู้ป่วยค่อยๆแย่ลงมาเรื่อยๆ และเขาพยายามเต็มที่แล้วมันไม่ดีขึ้น แต่เนื่องจากเขาไม่ได้มาไงเขาไม่ได้มาดูตั้งแต่แรกเขาก็เลยจะไม่รู้ครับ ก็เลยมีพฤติกรรมแบบนี้ออกไป นี่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วสุดท้ายก็จะทะเลาะกันถ้าเกิดมันไม่จบนะ แล้วเขาก็จะคิดว่าการที่เขาไม่ช่วยเต็มที่ เขาจะยิ่งรู้สึกผิดมากกว่าเดิม มันจะยิ่งรู้สึกว่าตัวเองไม่กตัญญูเลย นะครับ มีความเหมือนไม่ได้กตัญญูตั้งแต่แรกเพราะว่าเขาไม่ได้ดูแล แล้วภาวะสุดท้ายถ้ายังคงไม่ยื้อไม่ทำอีกนะ เขาจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนอกตัญญู ดังนั้น การที่ก่อนหน้านี้เขาไม่ดูแล แล้วตอนนี้มันถึงเวลาเขาก็จะเกิดภาวะกตัญญูเฉียบพลันขึ้นมานะครับ ซึ่ง โรคนี้ต้องบอกว่าประเทศอื่นก็มีครับ อเมริกาก็มี เราเรียกว่า เราไม่ได้เรียกโรคกตัญญูเฉียบพลันเหมือนภาษาไทยนะครับ แต่เราเรียกว่า daughter from California ลูกสาวจากแคลิฟอร์เนีย มันแปลว่าอะไร มันคืออะไรนะครับ ประมาณเดียวกันเลยครับ มีผู้ป่วยที่กำลังจะเสียชีวิตติดต่อญาติ แล้วบังเอิญไปติดต่อ ลูกสาวที่อยู่ไกลๆ ในที่นี้คือแคลิฟอร์เนีย ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะมีเคสอย่างเงี้ย สมมุติว่าเคสนี้เกิดที่บอสตัน ลูกสาวอยู่แคลิฟอร์เนียร้อยวันพันปีไม่เคยคุยกันเลย มาเจอกันก็แค่แบบช่วงคริสต์มาสแค่นั้น หรือ Thanksgiving แต่ว่าไม่เคยแบบเดินทางมาดูแลแม่ตัวเองอย่างเงี้ยนะครับ พอถึงเวลาที่แม่ตัวเองแย่ไปนานๆนะครับ ตอนแรกเข้าโรงพยาบาลก็ยังไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ เพราะว่า คิดว่าคงไม่เป็นอะไรมั้ง โทรถามญาติปลายทาง โทรถามหมอปลายทาง เดี๋ยวให้เขาอธิบายอาการก็ได้นะครับ แล้วก็ฟังไปเรื่อยๆตัวเองไม่ได้ยอมมาเยี่ยม เพราะว่าอ้างว่าตัวเองติดงานงานเยอะ หรือมีเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายเนี่ยพอแย่จริงๆก็ยอมบินมา พอยอมบินมาก็นี่เลยครับ เหมือนเดิมสั่งหมอพูดโน่นพูดนี่นะครับ ก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษใครไปที่ต่างประเทศก็เข้าใจไว้เลยนะครับคำว่า daughter from California means this นะครับ แปลว่าอันนี้นะฮะ แล้วกรณีแบบนี้ เกิดขึ้นได้กับทุกคน ดังนั้น สิ่งที่ทุกคนควรจะต้องทำนะครับ ถ้าเรามีคนที่เรารักเราห่วง อย่างน้อยถ้าคุณงานหนักคุณควรจะติดต่อกับเขาเรื่อยๆนะครับ บางคนส่งข้อความทุกวัน บางคนเนี่ยจะต้องมีการคุยกันอาทิตย์ละหน บางคนเนี่ยจะมีวันของครอบครัวที่จะต้องเจอกันนะครับ อย่างของผมเนี่ย ถ้าผมอยู่ประเทศไทย ทุกวันอาทิตย์เย็นผมก็จะกินข้าวกับครอบครัว พร้อมหน้าพร้อมตากันมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับทำให้มันเหมือน มีเป็นกิจลักษณะอย่างเงี้ยเรื่อยๆ เราจะเข้าใจและมีความผูกพัน และเราก็จะไม่ได้มีความรู้สึกผิดอะไรตั้งแต่แรกว่าเราไม่เคยมาเหลียวแลคนคนนั้นเลยนะครับ การทำแบบนี้เป็นสิ่งที่สมควรทำอยู่แล้ว โดยเฉพาะวัฒนธรรมของคนไทยที่ครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ นี่ประการแรก ประการที่2การทำแบบนี้มันจะทำให้เราเข้าใจในอีกฝ่ายหนึ่งมากๆว่าถ้าเกิดภาวะอะไรที่มันหนักหนาถึงชีวิตขึ้นมา เขาต้องการอะไรมากที่สุด นะครับ แล้วเวลาที่เราพาเขาไปหาหมอเนี่ย เราก็จะเข้าใจเลยว่า เราไม่ได้รู้สึกผิด เรากตัญญูกับเขา เราไปมาหาสู่กับเขาเป็นประจำติดต่อกับเขาเป็นประจำ ทีนี้เวลาที่เกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ย เราก็จะใจเย็นลง แล้วเราจะสามารถฟังอีกฝ่ายหนึ่งอธิบายได้นะครับ อย่างไรก็ตามผมต้องขอบอกว่ามันมีกรณีที่เจ้าหน้าที่พยาบาลพูดจา ไม่ดี หรือบกพร่องในหน้าที่จริงๆนะครับ แต่อันนั้นก็เป็นกรณีที่เราจะต้องคุยกันเป็นครั้งคราวไปเป็นกรณีไปนะครับ แต่อันนี้ผมพูดถึงโดยรวม ซึ่งผมมั่นใจเลยนะครับว่าหลายคน เป็นคนที่พยายามจะช่วยผู้ป่วยอย่างเต็มที่นะครับ ไม่ได้กะว่าจะอู้งานหรืออะไรหรอกนะครับ แต่ว่า หลายครั้งที่เกิดปัญหา มันไม่ได้เกิดจากปัญหาที่เจ้าหน้าที่พยาบาล ไม่อยากดูแลผู้ป่วย แต่มันเกิดจากปัญหาความเข้าใจไม่ตรงกันนะครับ ญาติมองเห็นแบบหนึ่ง ในขณะที่เจ้าหน้าที่ทำแบบที่ตัวเองเข้าใจว่ามันดีแล้วนะครับนั้นบางทีนะ สิ่งที่ทำมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งมองแล้วเห็น เราต้องทำให้สองอย่างนี้มันเหมือนกันให้ได้ แพทย์กับพยาบาลก็จะต้องมีวิธีในการสื่อสาร ให้ทางฝ่ายของครอบครัวเข้าใจได้ดีนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญสุดๆไปเลยนะครับ แล้วถ้าสมมติผ่านกรณีนี้ไปแล้วเราเข้าใจเราไม่เสียงดังเราไม่โวยวายอะไรแล้วเนี่ย ถ้ามันถึงภาวะสุดท้ายจริงๆนะครับ การที่เราบอกหมอว่าทำเต็มที่เรารู้สึกว่าเราได้ควบคุมเราได้ทำอะไรลงไปสักอย่างมันรู้สึกแบบอย่างน้อยๆเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกผิด ถ้าเรา คิดไปไกลๆเราก็จะบอกว่า ถ้า เราไม่ได้ทำในอนาคตเขาเสียชีวิตเราจะเสียใจที่เราไม่ได้ทำหรือเปล่า ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า เราเนี่ยจะดูทิศทางของคนไข้ว่ามันค่อยๆแย่ลงขนาดนั้นจริงหรือเปล่าหมอพยายามทำแล้วแต่มันไม่ดีขึ้น นะครับและทีนี้พอมันเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นมา เราต้องคิดว่า การที่หมอเขาพูดแง่ลบเนี่ย มันไม่ใช่หมอเขามองโลกในแง่ร้ายหมอเขา ไม่ได้แปลว่าหมอเขาไม่ให้ความหวังนะครับแต่เขาพูดตามความเป็นจริงอยากที่จะให้พวกคุณเนี่ยเตรียมตัวให้ได้เพราะบางคนถ้าไม่ยอมรับความจริงนะครับถึงเวลาแล้วจะต้องจากกันมันไม่มีเวลาแม้แต่จะทำใจ มันจะจากกันด้วยความรู้สึกติดค้าง นะครับดังนั้นเนี่ยการที่หมอเขาพูดแบบนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วแต่แน่นอนหมอบางคนก็พูดจาตรงเกินไป ซึ่งมันก็ไม่เหมาะไม่ควรอันนี้ก็คงจะต้องมีวิธีในการบอกข่าวร้ายเหมือนกันซึ่งผมก็เคยทำคลิปพวกนั้นไปแล้วลองหาดูก็ได้นะครับ นอกเหนือจากนี้ การที่บางครั้งเนี่ยคุณไม่ทำอะไรนะยอมปล่อยให้คนไข้ไป นะครับตามที่ธรรมชาติต้องการเนี่ยบางทีนะครับ มันเป็นความกตัญญูขั้นสูงสุดเสียด้วย บางคนไม่เข้าใจบางคนคิดว่าการที่เรายื้อชีวิตคนไข้การปั๊มเขากลับมามันดีที่สุดแต่คุณเคยคิดถึงคนที่โดนแบบนั้นไหมครับว่าเขาจะรู้สึกยังไง ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าไม่มีโอกาสดีขึ้นแล้วเราไปคอยปั๊มเขาอยู่อย่างเงี้ยมันเจ็บต่อให้เราทำให้เขาฟื้นขึ้นมาได้เขาก็จะมีอาการที่บางคนเรียกว่าเป็นผักติดเตียงตลอดชีวิตและถ้าเป็นคุณน่ะ คุณลืมตาขึ้นมาคุณไม่สามารถเคลื่อนไหวอะไรในร่างกายของคุณได้ปัสสาวะอุจจาระก็ต้องให้คนมาช่วยนะครับพลิกตัวก็ยังต้องให้คนทำอาบน้ำก็ต้องให้คนอื่นทำให้ป้อนอาหารก็ต้องทางสายยางทุกอย่างแบบเนี้ย แล้วคุณก็จะคอยเป็นภาระของครอบครัววันดีคืนดีคุณก็จะสำลักแล้วก็ป่วยติดเชื้อในเลือดขึ้นมาแล้วก็ต้องไปรับการรักษา คุณจะมีความสุขกับชีวิตแบบนั้นเหรอครับ บางคนมีบางคนไม่มีอันนี้แล้วแต่ วัฒนธรรมของแต่ละบ้านนะครับผมจะไม่บอกว่าวิธีไหนที่ถูกหรือผิดนะครับเราต้องตัดสินใจเองในบ้านครอบครัวของแต่ละคน นะครับ แต่สิ่งที่ควรจะต้องทำก็คือเราควรจะเอาความต้องการของคนไข้ เป็นหลักในการตัดสินใจว่าเราจะทำยังไง ถ้าคนไข้คนนั้นเขาสั่งเราไว้ว่าเฮ้ยไม่ว่ายังไงสู้นะทำยังไงก็ได้ให้เรามีชีวิตยืนยาวที่สุดอันอย่างเงี้ยคุณก็ต้องสู้เต็มที่อย่างที่เขาบอกแต่ถ้าเกิดว่าญาติคนไข้รู้ว่าตัวคนไข้เนี่ยเคยบอกว่าเฮ้ยถ้าฉันมาถึงวาระสุดท้ายนะไม่ต้องยื้อฉันไว้นะใส่ท่อช่วยหายใจถ้าฉันต้องอยู่ด้วยเครื่องมือต่างๆด้วยยาเนี่ยฉันไม่เอานะ อันเนี้ยการปล่อยให้เขาไปเนี่ยมันจะเป็นความกตัญญูขั้นสูงสุดเพราะว่าเราได้มอบความสุขครั้งสุดท้ายให้กับผู้ป่วยคนนั้น คุณคิดอย่างนี้ดู นะครับ การที่เรามองเห็นตั้งแต่สเต็ปแรกว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราทำไมถึงโวยวายการดูแลก่อนที่คนเหล่านี้จะป่วยเป็นการดูแลที่แบบครอบครัวควรจะทำให้กันจนถึงวาระสุดท้ายเนี่ยถ้าคุณเห็นภาพของหนังทั้งเรื่องเนี่ยหนังทั้งชีวิตอย่างเงี้ย มันจะทำให้คุณเข้าใจเลยว่า เวลาเกิดเรื่องขึ้นมาจริงๆเนี่ย คุณจะไม่เป็นโรคกตัญญูเฉียบพลัน You will not be that daughter from California, or you will not be that son from California นะครับ ผมเอามาเล่าเนี่ยเพราะว่า ผมเห็นภาพอย่างเงี้ย มาบ่อยมาก แล้วหมอทุกคนเนี่ยเคยเห็นมาหมดแล้ว ดังนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะถ่ายทอดให้คนเข้าใจในเรื่องเหล่านี้ดีว่า ถ้าเราเห็นเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยบางทีมันเปลี่ยนความคิดเราไปเลยก็ได้ นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเรื่องนี้ยังไม่กระตุ้นความอยากจะเปลี่ยนของคุณนะครับ ขอให้คุณลองมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเวลากลางคืนแล้วลองดูดาว คนเราเนี่ยเป็นเศษเสี้ยวเล็กน้อยมากของจักรวาล ปัญหาที่เรามีเนี่ยไม่ใหญ่เลยแม้แต่นิดเดียว ถึงแม้ว่าปัญหานั้นมันจะยิ่งใหญ่มากมายสำหรับคุณยังไงก็ตาม มันเป็นปัญหาที่ เทียบไม่ได้กับจักรวาลอันยิ่งใหญ่ที่อยู่ข้างนอก นะครับ รวมทั้งการตายด้วย การตายเป็นเรื่องปกติที่จะต้องเกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะทำยังไงคุณก็หนีมันไม่ได้ ในปัจจุบันนี้นะครับ ในอนาคตผมก็เชื่อว่ามันก็หนีไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละนะฮะ นั้นการที่เราเข้าใจในเรื่องพวกนี้จริงจังแล้วคิด ทุกขณะจิตคิดอยู่เรื่อยๆว่า มันมีโอกาสเกิดแบบนั้นขึ้นมาได้นะ เราจะทำยังไงดี เราจะเตรียมใจเรายังไงดี เราจะเตรียมใจยังไงสำหรับการสูญเสียคนคนหนึ่งดี เราจะเตรียมใจยังไงถ้าเราเป็นเอง การทำแบบนี้มันทำให้เราพร้อมแล้วเวลาเกิดเรื่องขึ้นมาจริงๆเราก็จะไม่กลายไปเป็นคนที่ยึดติดกับอะไรทั้งหมดที่มันไม่ควรจะยึด เราจะไม่กลายไปเป็นคนที่เป็นโรคกตัญญูเฉียบพลันนะครับ โอเค วันนี้ก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีประสบการณ์อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ก็มาแบ่งปันกันบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ